สวัสดีครับ โรงเรียนวัดยมนาตามธรรม อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอนะครับคลิปการสอนนะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ บทที่หนึ่งเศษส่วนเรื่อง การเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ผู้สอนนายพูนทรัพย์แพทย์ผลนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ครับ เพื่อให้นักเรียนสามารถใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์ในการเปรียบเทียบเศษส่วนได้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ สิ่งหนึ่งที่นักเรียนจะต้องทราบเลยนะครับ ก็คือการหาครึ่งของจำนวนนับนะครับ แล้วครึ่งของจำนวนนับเนี่ยมันคืออะไรกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างในการหากันเลยนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ครึ่ง ครึ่งของสิบนะครับ ครึ่งของสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ให้นักเรียนมองอย่างนี้ครับ สมมุติว่าครูมีเงินอยู่สิบบาทนะครับ ต้องการแบ่งเงินสิบบาทเนี้ยให้กับคนสองคน โดยที่แต่ละคนจะได้เท่าๆกันนะครับ ถามหน่อยว่าแต่ละคนจะได้เงินกี่บาทนะครับ ลองคิดดูนะครับ มีเงินอยู่สิบบาท อยากจะแบ่งให้กับคนสองคน โดยที่แต่ละคนได้เงินเท่ากัน คนที่หนึ่งก็จะได้คนละ ห้าบาท คนที่สองก็ได้ห้าบาทนะครับ ดังนั้นครึ่งของสิบเนี่ยมันมีค่าเท่ากับห้านะครับ เราก็ใส่ไปเลยห้า ตัวอย่างถัดไป ครึ่งของสิบสี่ ทำนองเดียวกันก็มองเป็นรูปเดิมก็ได้ครับ ก็คือเรามีเงินอยู่สิบสี่บาท เราอยากจะแบ่งเงินจำนวนนี้ให้กับบุคคลสองคน โดยที่แต่ละคนจะได้เงินเท่าๆกันนะครับ ถามว่าแต่ละคนจะได้เงินกี่บาทนะครับ คนที่หนึ่งก็จะต้องได้เจ็ดบาทนะครับ คนที่สองก็จะต้องได้เจ็ดบาท ดังนั้นนะครับ ดังนั้นครึ่งของสิบสี่มันก็มีค่าเท่ากับเจ็ดนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ครึ่งของยี่สิบสี่ ครึ่งของยี่สิบสี่ ครึ่งของที่ยี่สิบสี่ เราก็แบ่งเงินยี่สิบสี่บาทให้กับคนสองคนเหมือนเดิม ก็จะได้คนละสิบสองบาทนะครับ ดังนั้นครึ่งของยี่สิบสี่ก็คือยี่สิบสอง ครึ่งของสามสิบนะครับ นักเรียนลองคิดดู ครึ่งของสามสิบ อ่า มีเงินอยู่สามสิบบาท จะแบ่งให้คนที่หนึ่งกับคนที่สองจะได้คนละเท่าไหร่ ลองคิดดูนะครับ จะได้คนละสิบห้าบาท สิบห้าบาท ครึ่งของสามสิบก็มีค่าเท่ากับสิบห้านะครับ หลักการง่ายๆแค่นี้เองนะครับ สิ่งนี้เราต้อง เราจะต้องนำไปใช้ในการพิจารณาเศษส่วนนะครับ เราจะต้องให้ได้ตรงนี้ก่อนเบื้องต้นนะครับ ต่อไปครึ่งหนึ่งของสิบสามนะครับครึ่งของสิบสามเราก็มาดูสินะครับสิบสามมีเงินอยู่สิบสามบาทนะครับก่อนที่จะมองสิบสามครูให้มองตรงนี้ก่อนถ้าเรามีเงินสิบสองบาทเราจะแบ่งให้กับคนสองคนจะได้คนละหกบาทถูกต้องไหมครับครึ่งหนึ่งของสิบสองก็คือหกถ้ามีเงินสิบสี่บาทเราจะแบ่งให้บุคคลสองคนก็จะได้คนละเจ็ดบาทนะครับแล้วถ้าเรามีสิบสามบาทล่ะเรามีสิบสามบาทล่ะจะแบ่งได้คนละกี่บาทนักเรียนมองตรงนี้สิบสามเนี่ยมันอยู่ระหว่างสิบสองกับสิบสี่ถูกไหมครับสิบสองถ้ามีเงินสิบสองบาทจะได้คนละหกนะครับจะได้คนละหกถ้ามีเงินสิบสี่บาทจะได้คนละเจ็ดดังนั้นดังนั้นดังนั้นถ้ามีเงินสิบสามบาทแบ่งให้คนสองคนโดยที่แต่ละคนได้เท่ากันนะครับจะได้คนละหก หกบาทห้าสิบนะครับหกบาทห้าสิบหรือเราเขียนเอ่อเป็นจำนวนค้าได้หกเศษหนึ่งส่วนสองนะครับหกนี่คือจำนวนเต็มเศษหนึ่งส่วนสองมันก็คือเศษส่วนนะครับสองส่วนนี้ร่วมกันมันเขาเรียกว่าจำนวนคะนะครับจำนวนคะหกเศษหนึ่งส่วนสองต่อไปครึ่งหนึ่งของสิบเก้าครึ่งของสิบเก้าเราก็มาดูสิอ๋อลบหมดเลยอันนี้ได้ใหม่นะอันนี้ได้หกบาทห้าสิบหกเศษหนึ่งส่วนสองครึ่งของสิบเก้านะครับทำนองเดียวกันถ้าเรามีเงินสิบแปดบาทถ้าเราเงินถ้าเรามีเงินสิบแปดบาทนะครับถ้าเรามีเงินสิบแปดบาทปุ๊บแบ่งครึ่งมันจะได้เท่าไหร่ครึ่งหนึ่งก็จะได้เก้าถูกไหมถ้ามีเงินยี่สิบครึ่งหนึ่งเขาก็จะได้
เอาดิเอาดิ
สิบแน่นอนแหละมีสิบเก้า
ร้อยเหรอ เอาเลยคนละห้าสิบบาท
ครึ่งหนึ่งมันจะต้องอยู่ระหว่างเก้ากับสิบก็คือเก้าครึ่งถูกไหมครับมันคือเก้าเศษหนึ่งส่วนสองหรือถ้าเราเขียนเป็นทศนิยมมันก็คือ เก้าจุดห้า นะครับ
เอาไป
เก้าจุดห้า ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง
ซื้อที่ไหน
เก้าเศษหนึ่งส่วนสองต่อไปครึ่งของยี่สิบห้าครึ่งของยี่สิบห้าก็มองเหมือนเดิมนะครับครึ่งของยี่สิบห้า ยี่สิบสี่มันได้เท่าไหร่อ่ะถ้ามียี่สิบสี่บาทครึ่งหนึ่งของยี่สิบสี่มันคือสิบสองถูกไหมครับยี่สิบหกครึ่งหนึ่งของยี่สิบหกมันคือสิบสาม ยี่สิบห้าล่ะมันก็คือสิบสองเศษหนึ่งส่วนสองหรือว่าสิบสองครึ่งนั่นเองนะครับยากไหมเอ่ย
นะครับ
ต่อไปนะครับลองคิดดูนะครับครึ่งของสามสิบเอ็ดครึ่งของสามสิบเอ็ด สามสิบบาทครึ่งหนึ่งก็ได้สิบห้าถูกไหมครับสามสิบสองครึ่งหนึ่งก็ได้สิบหกดังนั้นถ้าสามสิบหนึ่งครึ่งหนึ่งก็จะได้สิบห้าเศษหนึ่งส่วนด้วยสองนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้แหละมาใช้ในการพิจารณาเศษส่วนนะครับโดยใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์ มาดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง พิจารณาการเปรียบเทียบเศษสี่ส่วนสิบกับเศษเก้าส่วนสิบสองนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนพิจารณาตัวส่วนสิบนี้ ตัวส่วนสิบเนี้ย ครึ่งของสิบมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ครึ่งของสิบมันมีค่าเท่ากับห้า ดังนั้น ดังนั้นแสดงว่า <coughs> เมาส์หาย ดังนั้น ดังนั้น ค้างเหรอ ดังนั้น ดังนั้นเศษห้าส่วนสิบนะครับ จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ เศษห้าส่วนสิบจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง แล้วเรามาดูต่อไปนะครับห้าตัวนี้มาจากไหนห้าตัวนี้มันมาจากครึ่งหนึ่งของสิบ ครึ่งหนึ่งของสิบมันคือห้าดังนั้นเศษห้าส่วนสิบมันจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเรามาดูโจทย์ของเรา โจทย์ของเรามีเศษสี่ส่วนสิบใช่ไหมครับ ดูตัวเศษ ตัวเศษเป็นเลขสี่ เราก็จะเอาสี่มาพิจารณาเทียบกับห้า เรารู้ว่าห้าส่วนสิบเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองถูกไหม เราก็มาดูสิว่าสี่กับห้าเนี่ยสี่มันมีค่า ทำไมกับห้ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ นะครับสี่มันน้อยกว่าห้านะครับสี่มันน้อยกว่าห้าดังนั้นเราจะได้ว่า เศษสี่ส่วนสิบมันก็จะน้อยกว่าเศษห้าส่วนสิบนะครับซึ่งเศษห้าส่วนสิบเนี่ยเรารู้ว่ามันคือเศษหนึ่งส่วนสอง จึงสรุปได้ว่าเศษสี่ส่วนสิบก็มีค่าน้อยกว่าหนึ่งส่วนสองนะครับ แค่นี้เองหลักการก็คือหาครึ่งหนึ่งของตัวส่วนให้ได้เพื่อที่จะมาดูว่าเอ้ย ในเศษส่วนนั้นน่ะ เกณฑ์ที่จะทำให้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยตัวเศษต้องเป็นเท่าไหร่นะครับและเอาตัวเศษไปพิจารณากับโจทย์ที่เราต้องการหานะครับ ต่อไปพิจารณา ส่วนสิบหกนะครับตัวส่วนสิบหกเนี่ยครึ่งหนึ่งของสิบหกมันคือแปดนะครับครึ่งหนึ่งของสิบหกมันคือแปดแสดงว่าแสดงว่า แปดส่วนสิบหกเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับแปดมาจากไหนก็เหมือนเดิมนะครับแปดนี่มันมาจากครึ่งหนึ่งของสิบหก ครึ่งของสิบหกนะครับ เราก็จะเอาแปดไปเปรียบเทียบกับเก้าเพราะเรามีเศษเก้าส่วนสิบหกอยู่นะครับเก้ามันมากกว่าแปด เก้ามันมากกว่าแปด ดังนั้นเก้าส่วนสิบหกก็มากกว่าแปดส่วนสิบหกนะครับ ซึ่งเรารู้ว่าแปดส่วนสิบหกเนี่ย แปดส่วนสิบหกเนี้ย <coughs> เรารู้ว่าแปดส่วนสิบหกมันมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองถูกไหมครับเก้าส่วนสิบหกจึงมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วน สอง เรารู้แล้วว่าสี่ส่วนสิบมันน้อยกว่าหนึ่งส่วนสองถูกไหม แล้วเก้าส่วนสิบหกมันมากกว่าหนึ่งส่วนสองถูกไหมถามว่าสองจำนวนจำนวนไหนมากกว่ากัน แน่นอนต้องมากกว่าหนึ่งส่วนสองมากกว่า ซึ่งซึ่งจำนวนที่มากกว่าหนึ่งส่วนสองก็คือเศษส่วนเศษเก้าส่วนสิบหกนั่นเองมากกว่าเศษสี่ส่วนสิบเป็นคำตอบนะครับ มาดูข้อถัดไปนะครับ พิจารณาการเปรียบเทียบเจ็ดส่วนสิบสามกับสิบสองส่วนยี่สิบแปด มุกเดิมๆนะครับ คอนเซปต์เดิมหลักการเดิมก็คือเราจะต้องหาครึ่งหนึ่งของตัวส่วนนั้นก่อนนะครับเราก็มาดูสิครึ่งของสิบสาม เมื่อกี้สอนแล้วเมื่อกี้สอนแล้วนะครับสิบถ้าครึ่งของสิบสองมันคือ หกถูกไหม แล้วครึ่งของ สิบสี่ล่ะ มันคือเจ็ดถูกไหมครับ ถ้าสิบสามมันก็คือครึ่งหนึ่งมันคือหกเศษหนึ่งส่วนด้วย สองนะครับตรงนี้มาดูปุ๊บ ก็จะเป็นหกเศษหนึ่งส่วนสองเราจะเอาตัวนี้แหละไปพิจารณาด้วยนะครับตัวนี้ แสดงว่าหกเศษหนึ่งส่วนสองส่วนด้วยสิบสามเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเราเอาตัวเศษนะครับคือหกเศษหนึ่งส่วนสองมาเปรียบเทียบกับเจ็ด นะครับถามว่าเจ็ดมันมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับหกเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับจะเห็นว่าเจ็ดมันมากกว่าหกเศษหนึ่งส่วนสองจึงทำให้เจ็ดส่วนสิบสามเนี่ยมีค่ามากกว่าหกเศษหนึ่งส่วนสองส่วนด้วยสิบสามนะครับซึ่งหกเศษหนึ่งส่วนสองส่วนด้วยสิบสามเนี่ย มันมากกว่าหนึ่งส่วนสองอ่ามันมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับมันจึงสรุปได้ว่าเศษเจ็ดส่วนสิบสามเนี่ยมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนะครับตัวแรกมันมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง ทีนี้มาดู มาดูตัวหลังนะครับ หาครึ่งหนึ่งของยี่สิบแปดก่อนครึ่งหนึ่งของยี่สิบแปดมันคือสิบสี่ถูกไหม จากนั้นจากนั้นเราก็ไปเอาสิบสี่เนี่ยไปใส่เป็นตัวเศษสิบสี่ส่วนด้วยยี่สิบแปดจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเดี๋ยวเราจะเอาสิบสี่เนี่ยไปพิจารณาเปรียบเทียบกับสิบสองนะครับก็ดูว่าอ่าสิบสองมันมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับสิบสี่ สรุปว่าสิบสองมันน้อยกว่าสิบสี่นะครับสิบสองมันน้อยกว่าสิบสี่เราจึงสรุปว่าสิบสองส่วนยี่สิบแปดน้อยกว่าสิบสี่ส่วนยี่สิบแปดซึ่งสิบสี่ส่วนยี่สิบแปดเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ เราจึงบอกได้ว่าเฮ้ย พูดเฮ้ยไม่ได้อีกสิบสองส่วนยี่สิบแปดน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ตัวแรกเรารู้แล้วนี่ว่า ว่าเจ็ดส่วนสิบสามเนี่ยมันมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองถูกไหมครับ สิบสองส่วนยี่สิบแปดมันน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองถูกไหมครับถามว่าสองจำนวนจำนวนไหนมากกว่ากัน เจ็ดส่วนสิบสามมากกว่าดังนั้นตอบเลยนะครับเจ็ดส่วนสิบสามมีค่ามากกว่าสิบสองส่วนยี่สิบแปดนะครับมาดูอีกข้อหนึ่งนะครับอีกหนึ่งข้อ ดูตัวส่วนตัวแรกก่อนคือ ยี่สิบห้า ทำนองเดิมเลยใช้ concept เดิมหลักการเดิมนะครับ ยี่สิบสี่ ครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบสี่ มันคือ สิบสอง ครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบหก มันคือ สิบสาม นะครับ และ ยี่สิบห้า ล่ะ ครึ่งหนึ่งของเขาก็คือ สิบสอง เศษหนึ่งส่วนสอง หรือว่า สิบสอง ครึ่งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา สิบสอง ครึ่งเนี่ย สิบสอง เศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยไปพิจารณากับ สิบ นะครับ แสดงว่าเศษ สิบสอง เศษหนึ่งส่วนสอง ส่วนที่ ยี่สิบห้า จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ จะเห็นว่า สิบ มันทำไม สิบ มันมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง เศษหนึ่งส่วนสอง สิบ มันน้อยกว่า สิบสอง เศษหนึ่งส่วนสอง เราจึงสรุปได้ว่าเศษ สิบ ส่วน ยี่สิบห้า น้อยกว่า สิบ เศษ สิบสอง เศษหนึ่งส่วนสอง ส่วนด้วย ยี่สิบห้า ซึ่งเศษ สิบสอง เศษหนึ่งส่วนสอง ส่วนด้วย ยี่สิบห้า เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง จึงสรุปว่า สิบ ส่วน ยี่สิบห้า น้อยกว่า หนึ่งส่วนสอง ตัวแรกน้อยกว่า หนึ่งส่วนสอง นะครับ มาดูตัวถัดไป สิบห้า ส่วน สามสิบ แล้วก็พิจารณาตัวส่วนเหมือนเดิมนะครับ พิจารณาตัวส่วน <coughs> พิจารณาตัวส่วน สามสิบ ครึ่งของ สามสิบ มันคือ สิบห้า อันนี้ง่าย เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปพิจารณาด้วย แสดงว่า สิบห้า ส่วน สามสิบ เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง <coughs> บังเอิญ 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 โจทย์ของเราเนี่ยมันก็เป็น สิบห้า เหมือนกันตัวเศษถูกไหมครับ สิบห้า มันมีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบห้า สิบห้า มันมีค่าเท่ากับ สิบห้า นะครับ ดังนั้นเราจึงบอกได้ว่า สิบห้า ส่วน สามสิบ เท่ากับ สิบห้า ส่วน สามสิบ นะครับ ซึ่งเศษ สิบห้า ส่วน สามสิบ มันคือเศษหนึ่งส่วนด้วย สอง นะครับ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าเศษ สิบห้า ส่วน สามสิบ มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้เศษ สิบ ส่วน ยี่สิบห้า มันน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง ถูกไหมครับ เศษ สิบห้า ส่วน สามสิบ มันมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งเท่ากับนะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ถามหน่อยว่าสองจำนวนเนี้ย สองจำนวนเนี้ย เศษส่วนสองจำนวนเนี้ย เอ่อ เศษส่วนไหนน้อยกว่า เศษส่วนไหนมากกว่านะครับ นักเรียนลองคิดดู น้อยกว่าหนึ่งส่วนสอง ตัวหนึ่งน้อยกว่าหนึ่งส่วนสอง อีกตัวหนึ่ง มาก เอ่อ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยต้องมากกว่าถูกไหม ดังนั้น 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 เศษสิบส่วนยี่สิบห้าน้อยกว่าเศษสิบห้าส่วนสามสิบนะครับ หลักการมันก็มีเพียงเท่านี้ครับ เราจะ เราจะต้องหาครึ่งหนึ่งของตัวส่วนนั้นก่อน เพื่อที่จะไปกำหนดว่า เฮ้ย ตัวเศษเป็นเลขเป็นจำนวนนับอะไรที่ทำให้มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง และเอาเกณฑ์เนี้ยไปเทียบกับเศษส่วน ในโจทย์นะครับ หลักการมีแค่นี้เอง มันจะมีอีกข้อสังเกตหนึ่งนะครับ ก็คือสังเกตดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าสมมุติครูมีเศษสิบสองส่วนสิบห้าดูนะ ถ้าเกิดว่าตัวเศษเนี่ยมันมากกว่าครึ่งหนึ่งของส่วน แสดงว่าเศษส่วนนั้นจะมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ แต่ถ้าตัวเศษนั้นมีค่าน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของส่วน เศษส่วนนั้นจะมีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ อีกกรณีหนึ่งคือถ้าตัวเศษนะครับ ถ้าตัวเศษ มันเท่ากับครึ่งของส่วน ครึ่งของตัวส่วน เศษส่วนนั้นจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง หลักการเขามีแค่นี้นะครับ วันนี้ก็ เอ่อก่อนที่จะจบ บทเรียนนะครับ ก็จะมีแบบฝึกเสริมทักษะให้นักเรียนไปทำด้วยนะครับ ลองฝึกสมองดูนะครับ ระหว่างที่เรา work เอ่อเรียน เรียนอยู่ที่บ้านนะครับ ก็มีด้วยกันสี่ข้อไม่ยากเท่าไหร่ ก็ให้นักเรียนทำใส่กระดาษนะครับ ทำใส่กระดาษหรือสมุดก็ได้นะครับ แสดงวิธีทำด้วยนะ แล้วก็ส่งมาในไลน์ที่ที่ที่ครูได้ตั้งไว้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ